ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน นะครับ วันนี้นะฮะเช่นเคยนะครับมาพบกับครูต้อมนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับใน EP ที่ 9 นะครับในเรื่องของหลักธรรมของศาสนา 4 นะครับหลักธรรมเราจะเรียนกันเยอะมากมายนะครับ นะ เราไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ นะครับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของหลักธรรมที่มีชื่อว่าอคติ 4นะครับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือ นะครับหนังสือเรียนวิชาสังคมนะครับในหน้าที่ 20นะครับเปิดควบคู่ไปด้วยนะครับทีนี้อคติ 4 คืออะไรนะครับอคติ 4เนี่ยก็คือ เป็นหลักธรรมเขาเรียกว่า คือความลำเอียงนะครับหรือการไม่มีความยุติธรรมแก่ผู้อื่นนะครับซึ่งมาจากเหตุผล4ประการดังนี้นะครับอันแรกคือนะครับฉันทาคตินะครับหมายถึงการลำเอียงเพราะความรักนะครับเช่น การที่คนที่เรารักเนี่ยนะครับกระทำผิดนะแทนที่เราสมควรที่จะลงโทษนะเราก็ไม่ลงโทษนะครับทีนี้นะประการที่2คือโทสาคตินะครับก็หมายถึงการลำเอียงเพราะโกรธหรือเกลียดเช่น คนที่เราไม่ชอบไม่ได้ทำผิดอะไรหรอกนะแต่เราก็ไปกล่าวโทษเขาเพราะว่าเราเกิดความโกรธและความเกลียดเขานั่นเองประการที่3คือโมหคติ นะครับโมหคติก็คือการลำเอียงเพราะความโง่เขลาเช่น ผู้ใหญ่ตัดสินลงโทษผู้น้อย นะครับโดยที่ยังไม่ได้สอบสวน นะครับอันนี้เรียกว่าโมหคตินะครับก็คือการลำเอียงเพราะความโง่เขลา นะต่อไปพยาคตินะครับก็คือการลำเอียงเพราะความกลัวนะเช่นตำรวจนะไม่กล้าจับ คนร้ายนะเพราะว่าคนร้ายอาจจะเป็นผู้ที่มีอำนาจมากกว่าอาจจะตำรวจอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวโดนสั่งย้ายเดี๋ยวโดนสั่งเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เรียกว่าพยาคติก็คือลำเอียงเพราะความกลัว นะครับต่อไปนะครับ อิทธิบาท4นะครับอิทธิบาท4คือหลักธรรมที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยนะครับบรรลุผลสำเร็จในงานที่ทำ4ประการมี ฉันทะ ฉันทะคือความพอใจในการทำงานต่างๆนะด้วยความชอบแล้วก็ความตั้งใจเช่นการตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะครับต่อไปวิริยะ นะวิริยะก็คือความขยันหมั่นเพียรในการทำงานความพยายามทำงานนะครับ จิตตะก็คือการ เอาใจใส่ในการทำงาน นะครับและสุดท้ายคือวิมังสานะครับก็คือการรู้จักใช้ปัญญาในการปรับปรุงแก้ไขงานที่ทำนะจนกว่าจะประสบผลสำเร็จนะครับนะอิทธิบาท4มีฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสานะครับนักเรียนสามารถเอาหลักธรรมอันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการเรียนได้เห็นไหมครับการมีฉันทะก็คือการพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีการพอใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำงานวิริยะก็คือความขยันหมั่นเพียร ถ้าอยากได้ นะอยากได้สิ่งที่ดีเราก็ต้องขยันหมั่นเพียรทำดี นะครับต่อไปนะครับคือเรื่องของ ความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนาทำไมเราถึงต้องมีความกตัญญูกตเวทีนะครับเพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยนะเป็นศาสนาที่มีคุณประโยชน์ต่อชาวพุทธนะครับทุกคนนะทำให้ชาวพุทธเนี่ยนะครับมีความสุขและก็มีสังคมที่สงบสุขนะดังนั้นพุทธศาสนิกชนนะทั้งหลายเลยนะครับนะพึงมีความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนาซึ่งเราจะทำอย่างไรได้บ้างเอาไปดูนะครับอันแรกคือ1นะศึกษาความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมเนี่ยที่ครูสอนเนี่ยนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับที่ถูกต้องนะเกี่ยวกับศาสนาพุทธได้อย่างถูกต้อง นะสองคือปฏิบัติตามหลักธรรมแล้วก็พิธีกรรมทางศาสนาให้ถูกต้อง นะครับเอาหลักธรรมที่ครูสอนไปลองมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนี้ช่วงโควิดเราใช้หลักธรรมมาประยุกต์ใช้ยังไงนะไม่ให้เกิดความเครียดนะให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขเราจะทำยังไงแล้วก็ปฏิบัตินะทางพิธีกรรมเนี่ยทางศาสนาเนี่ยให้ถูกต้อง นะครับ3ช่วยการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นะ4ปกป้องพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มันเจริญ มั่นคงนะครับ ต่อไปมงคล38มงคล38คืออะไรมงคล38ก็คือธรรมะหรือธรรมนะที่นำมาซึ่งความสุขของชีวิต38ประการนะครับเดี๋ยวในชั้นป.5 เนี่ยนะครูใน EP นี้ครูสอนแค่3ประการคือ 1. การใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนี่ยจะอยู่ใน มงคลที่7นะครับก็หมายถึงเรื่องของการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้มากนะครับนะเพื่อให้มีความรู้กว้างขวางใส่ใจรับฟังค้นหาความรู้อยู่เสมอนะครับ2คือเรื่องของการงานไม่อากูลนะอยู่ในมงคลที่14การงานไม่อากูลก็คือการทำงานให้เสร็จโดยไม่ปล่อยให้มันค้างคา นะครับเพราะนะถ้างานที่ทำนะไม่บรรลุเป้าหมายก็จะทำให้เกิดผลเสียต่างๆตามมานะครับเช่นได้คะแนนน้อย นะโดนหักคะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ3คือการมีความอดทนมงคลที่27นะครับการนะมีความอดทนก็นะ มีความอดทนอดกลั้นนะครับซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งเลยนะที่เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ การที่เรามีความอดทนเนี่ยจะทำให้งานเนี่ยออกมาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อไปคือเรื่องของการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ นะครับการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะเมื่อเราทำแล้วนะเราก็จะมีได้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อเราละเว้นจากการทำความชั่วนะการทำความดีนะครับสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ทำอย่างไรนะเราก็คือควรฝึกทำสมาธิก่อนเข้าเรียนหรือก่อนเข้านอนนะเพื่อให้เกิดจิตใจที่ผ่องใสบริสุทธิ์อย่างเช่นนักเรียนมาโรงเรียน นะการทำจิตใจทำไงทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์มันก็ช่วยเรื่องของการเรียนที่ดีขึ้นจะเข้าใจเนื้อหาที่ดีขึ้นมากขึ้นนะครับสมองปลอดโปร่งนะฉะนั้นก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆนักเรียนลองทำสมาธิสัก5 นาทีสิ นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้นทำให้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราก็ต้องการจะเรียนรู้เนี่ยได้มากขึ้นนานขึ้นนะครับทีนี้ก่อนจะนอนนะก็ทำให้มันหลับง่ายหลับสนิทหลับสบายตื่นเช้ามาก็สมองปลอดโปร่งนะครับนะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าก่อนนอนให้เราทำสมาธิสัก5 นาที10 นาทีนะครับก็จะทำให้เราหลับสบาย นะครับ อ่ะทีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตก็เหมือนกับภาษาไทยอ่ะมันเป็นสำนวนคำสุภาษิตคำพังเพยใช่ไหมในภาษาไทยถ้าทางพุทธศาสนาก็คือ เป็นข้อคิดหรือคติสอนใจของพระพุทธศาสนานะครับซึ่ง นะพุทธศาสนาสุภาษิตที่เราจะศึกษาในชั้นเรียนนี้ก็คือเรื่องของนะคำที่มีอยู่ว่านะครับวิริเยนะ นะทุกขมัจเจตินะแปลว่าอะไร แปลว่า ความมานะบากบั่นและความเพียรพยายามนะช่วยให้คนเราเนี่ยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคในการดำเนินชีวิตต่างๆได้ นะครับ นะตัวอย่างนะหากนักเรียนมีความเพียรพยายามนะก็สามารถมีอาชีพที่ตัวเองต้องการได้ นะครับอยากทำอาชีพอะไรเราก็ตั้งใจเรียนในสิ่งนั้นๆต่อไปหรือ นะพุทธศาสนาสุภาษิตที่2คือปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโตนะครับคือปัญญาทางโลกเนี่ยหมายถึงการนำความรู้มาประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆนะจนเกิดการสืบทอดต่อๆกันมานะปัญญาทางธรรมก็คือปัญญาที่ทำให้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตรู้ผิดชอบชั่วดีนะเป็นปัญญาที่พระพุทธศาสนาเน้นให้ความสำคัญปัญญาเนี่ยจะมีอยู่สองด้านก็คือทางโลกปัญญาทางโลกก็ปัญญาแปลว่า ความรู้ต่างๆนะครับส่วนปัญญาทางธรรมก็คือดวงตาเห็นธรรมเห็นสัจธรรมของชีวิตรู้จักผิดชอบชั่วดีนะครับซึ่งเราควรจะเน้นนะในด้านนี้ให้มากๆในปัญญาทางธรรมนะครับทีนี้ ต่อไปนะตัวอย่างคือเรื่องของ นี่การใช้สิ่งประดิษฐ์คิดค้นต่างๆเห็นไหมคิดค้นต่อยอดสืบทอดแล้วก็พัฒนานะครับ ทีนี้เข้าสู่ภาระงานนะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่9เนี่ยนะครับจะเป็นภาระงานของวันที่19นะครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในสมุดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์นะครับถามข้อเดียวถามว่าเพราะอะไร เราจึงควรมีความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนานะครับคำตอบจะอยู่ในหน้าที่21นะแล้วก็ในวิดีโอเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปก็มีนะครับในหน้าที่21นะนักเรียนลองเปิดดูนะครับตอบเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมานะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่9ครูก็ขอจบการเรียนการสอนลงเป็นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ